ออก3 ตัวรายวันเลยค่ะ
คือ ชุดนั้นมันออกแล้วโลที่หมดบ่เจ๊
ข่อยบ่รู้แล้วข่อยก็ยังคิดมักอยู่คือเก่าข่อยสิแต้มให้หมู่เจ้ามื้อนี้ข่อยก็คิดว่าสิเป็นโตเก่าอยู่คือเก่า
บ่ โอ
อ๋อ
ข่อยบ่คิดว่าเพิ่นสิเปลี่ยนค่ะ
้ ค่ะเอาลองเบิ่งเนาะเจ๊ว่าสิซ้ำตัวเก่าบ่
ก็ลองเบิ่ง ว่าเพิ่นสิซ้ำโตเก่าให้บ่
ครับผม
ค่ะ
ค่ะเอาเนาะ ยาเอ้ย จุดแล้วมื้อเช้านี้ มื้อนี้ก็ มาขอ3ตัวท้ายรางวัลที่1งวดประจำวันที่31กรกฎาคม2566นี่ละมื้ออื่นนี่ล่ะ ขอยาให้เห็น3ตัวท้ายชัดๆคันแม่นเป็นตัวเก่าตัวเดิมจังใดก็ให้เห็นอันเก่าเด้อยาเด้อ ให้เพิ่น พากันเห็นชัดๆผู้ใดเพิ่นมีบุญมีวาสนาให้เพิ่นเห็นแจ้งๆให้เพิ่นไปซื้อให้ได้ถือให้ได้เบิดหนี้เบิดสินให้เพิ่นร่ำๆรวยๆเบิดทุกช่อง FC แต่ละช่องให้มี ทรัพย์มีสินให้หายหนี้หายสินให้มีโชค ให้มีเงินซื้ออยากซื้อกินได้มีเงินทำบุญทำทานนะยาเด้อเขาพรรษาดิเพิ่นบ่มีเงินทำบุญดิกันยาบ่ให้ โอ้ยยังลูกแห่งเห็นเอาคือเห็นวางสิเนาะบัดนี้
<laughs> เจ๊บอกยิ่งรูปยิ่งเห็นนะ
แห่งลูกแห่งขึ้นพ่อ พ่ออยู่นี่แหม่ขึ้นใส่หน้าพ่อคันแม่นผู้เจ้าเอากล้องมาจ่อยจังซี่คักนี่แห่งรูปแห่งแจ้ง
อ๋อ ตัวไหนครับเจ๊
2 3
23อืม
ฟันธงคักแท้งวดนี้
เอ็งรูปแห่งขึ้นใส่หน้าใส่ตา
23
แต่ผู้ลางคนอาจสิบ่เบิ่งคือข่อยเพิ่นสิว่า27จังซี่นะแต่ข่อยก็อาจสิเตะเข้าโปเจ้าของคือว่าล่ะ ข่อยก็ยังว่า23อันเก่าอยู่เดี๋ยวจังให้เพิ่นมาส่องเอา เดี๋ยวสิแต้มหน้าผากให้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอาเด้อค่ะบาดนี้เบิ่งเอา
อืม
เป็นเลขหยังบ่โอปอเจ้าก็เบิ่งคิ้วเด้ เจ้าเห็นหยังบ่
หน้าผากนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
โอ้เจ๊
ครับ
อย่าติ้งอย่าติ้ง
เดี๋ยว ไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายแล้วข่อยสิได้เว้านำเพิ่นน่ะนะ
เห็นคักเห็นแน่แล้ว
อ๋อ
ป๊าด
นั่น
41
อืม
น่าเห็นบ่
นั่น 41
41 ตัวเดียวกัน
น้องนิวเห็นแล้วค่ะน้องนิวผู้เพิ่นมีจิต
เจตูตาบ่คือหมู่
เจตู่ต้องไปใส่แว่น
เจตูเห็นหากับตัวบักใหญ่
ว่า
ป๊าดเจ้าคือเห็นบ่คือหมู่เขาเห็น41
เลข59กลางหน้าผากแล้วเถอเลยเลยดิเบิกทรัพย์ เจ้าเบิ่งดีๆเด้อ59ดิเบิกทรัพย์ข่อยเห็น 59
ข่อยบ่เบิ่งเอาเด้อ41อันหมู่เจ้าเห็นข่อยว่ามันชัด
มันชัดไปเจ๊
ข่อยเห็น23
ตามไปตามมันเนาะค่ะเนาะ
เอานี่แม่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 เอา
โอ้เพิ่นเบิ่งอยู่มุมพี่ แต่ว่าของเจตูอยู่กลางกลางหน้าผากเลยดิเบิกทรัพย์
นี่ อันอยู่กลางๆน่ะมันชัดโพดเอาแต่ว่าหาหลังก็ออกตัวชัดอยู่เด้อหาหลัง
อือ
แต่ว่า 41นี่เจ๊ก็เห็นคือกัน
งวดนี่ เห็นมันไปสิบ่เห็นเดี๋ยวนี้41เด็กน้อยก็เห็นตัว
มันตัวใหญ่
ข่อยคือเห็นบ่คือหมู่ว่ะ
มันชัดปานนั่นปานมาเขียนเอา
ก็คือเห็นหาเก้าผู้เดียว
เนี่ยข้อยบ่เคยท่วงดอกตัวมันชัดเพราะว่าผู้ใดก็เห็นค่ะนี่นี่นี่
เจ๊เราสิเบิ่งตัวมันบ่ชัด
เบิ่งตัวบ่ชัด
โอ้
เห็นเป็น23เหรอครับเจ๊
235
เจ้เอาตามเจ้แล้วล่ะเนาะ
235
อ่ะ
เจ้เราเห็น235
เอา41ข่อยก็ มักเด้ค่ะ741เพราะว่ามันก็เป็น741มันเจ้าเห็นว่านี่เลข7อยู่ทั้งเทิงนี่เห็นว่าเอาน้องนี่เบิ่ง
ครับ
เห็นเลข 7ก็เห็น
นั่นแหละมันก็เป็น741อยู่ ค่ะ
ก็ตัวเก่าเจ๊แล้วเนาะ
แต่ตัวข้างในนี่ตัวเลิกๆนี่ มันเป็น235
235
23นั่นละชัดนั่นหายังเป็นปัญหาอยู่มันหาหรือแปด เนาะค่ะเนาะ
บ่ มันบัง
เอาเดี๋ยวให้กล้องทางนี่เอาน้ำแกนี่เอา
อ่ะทีละกล้องนะครับผม เพราะมันมีหลายกล้องนะฮะ
เห็นบ่
<laughs> เต็มไปหมดครับผม
เห็นไดบ้านเห็นเราไปอันว่า23
อยู่ทางข้างบ่เจ๊
นี่ เจ้น้องเห็นหยัง
หนูเห็นเป็นเลขสอง
อืม เห็นแต่เลข4นะครับผม
ดูดีๆดูเอาลึกๆนั่นแหละมันมี7กับ1ด้วย
71 ไม่เห็น 71ฮึ อ้าวทำไมเห็น71ครับผม
นั่นแหละมันจะค่อยๆผุดขึ้นดูดีๆ
โอ้ครับผม
ใส่สมาธิเบิ่ง มีเลขอยู่2ชุด
จังได้ก็เห็นตั้งแต่หาเก่าตัวเดียวนี่ล่ะ
อืม
อีหลี
เสื้อเจ้าของเด้อค่ะแม่
งามคักอีหลีงามอย่างโต
โชคไผมัน
หมู่ข่อยเบิ่งแม่ใหญ่เสื้อแดงงวดก่อนหมู่ข่อยพากันเห็น35 ตัวหนึ่ง
บักอย่างงามเลย เออ
อืม
จักแม่น6หรือ0แต่พอใหญ่หนึ่งเพิ่นว่าโอ้ยบ่ปากนำหมู่โดเห็นบ่คือหมู่เห็นไกลหมู่เพิ่นเห็น62ปะนะ
ออกจ้อย
เออเพิ่นเห็นบ่คือหมู่น่ะ
เพิ่นเห็นบ่คือหมู่
นี่แต่ว่าเห็นหาเก้าอยู่กลางหน้าผากเลยบัก
อืม
ค่ะ
อย่างงามเลยหาเก้า
อืม
นั่นล่ะ
เต็มๆเลย
เจตูเห็นเป็น59นะครับ
นะคะ
เอา FC คอมเมนต์มาได้นะครับผม
เลขหานี่แฮ่งชัดคัก เลขหาแฮ่งชัดเลขเก้ายังคือเลขศูนย์อยู่
ส่วนมากก็สิโชคไผโชคมันแม่นบ่เจ้ที่
แม่นโชคไผโชค
แม่นค่ะ
เพิ่นถูก
มัน
โช
สามตัวนี่เพิ่นก็มาส่องเอาเอง
ค 3 ตัวเพิ่นก็เห็นเอาเองข่อยเห็นถือแค่2ตัวเด้อค่ะเพิ่นตัวที่ 3 เพิ่นเห็นเอาเอง
พี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไผเบิ่ง
ค่ะ
อืม
มัน
ส่องเอา
ส่วนมากจะ
โอ้ย 741 บาดนี้
ส่วนมากเจ้เราจะเฮ็ดจั่งซี้อยู่เบิกทรัพย์กับอันเบิกทรัพย์กับนี่เห็น
เอาแล้ว
แม่นอยู่
741
คันคิดไปจังหนึ่ง
741
เออ741
โบจำได้บ่
เห็นคักๆบัดนี้
งวดที่คนถือน้ำหลายๆคักๆ 417เด้
จ้า แม่นบ่มันมาอีกบ่
บัดที่นี่เจฝันว่าเจได้ไปถนนเส้นเก่า
อ่า
เส้นกลางบ้านมีแต่คนแต่งชุดสีเก่าๆก็อาจสิมา นี่แหละ อาจสิเป็นเลขเก่าที่คนเคยถือหลายๆที่งวดคนใด
บ่แน่เดะ นี่ 7อยู่ทางนี้ 41
ฮือห้ากัน แม่นค่ะ
อยู่หน้าผากเลยอยู่มึงกึ่งเลย น้องเมยเมยไปไสคะว่าซั่น
น้องไม่เมื่อย
อีหลาบอกบ่อีหลาเมยเมยบอกบ่
น้องไม่เมื่อยน้องไม่เมื่อยบอก09ค่ะ ลงให้แล้วในเฟซบุ๊กผู้ใด
09
โอ
บ่
้
ผู้
ค่ะ
09
ใดเบิ่งบ่นั่นกะเบิ่งเอาในเฟซบุ๊กเอาก็ได้ค่ะ
09เหรอครับเจ๊
ผู้ใดเบิ่งไล่ว่าท่านไม่เมื่อยบอก
09
09แล้วก็มีเลข5กับเลข0เพิ่นว่า
อืม
ไม่เมื่อยบอกเนาะค่ะมี09กับ05
ครับ
เพิ่นแฮงบ่ได้ว่าเลข09กับ05เด้เพิ่นว่ามี09แล้วก็มีเลข0กับเลข5เพิ่นไปเข้าของเฒ่าแม่นี่เด้บัดนี้เพิ่นเห็นอยู่หน้าผาก
อื
งามดีเท่าเดี๋ยวนี้ก็
95
ม
ยังเห็นหม่องกล้องอยู่เลขห้าตัวบักงามเลย
ครับ
เลขห้าแฮ่งงามคักแต่ว่าเลขเก้าเลขเก้านี่คือเลขศูนย์บ่ศูนย์กับเก้า
ค่ะ
แต่ว่าเลขงาม
ซี่ก็ส่องเบิ่งเอาเนาะ
ซองเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อซองเบิ่งเอาไผเอามัน
เบิ่งไผเบิ่งมันเอา ตราใครตรามันพี่น้อง
งวดที่แล้วอัน
เงินปู่กับเงินย่าเฮานี่ได้ยากแท้เด้ค่ะบ่แม่นได้ง่ายๆเด้ซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่บ่ได้เด้ค่ะ
อันที่ได้ง่ายเด้เจ๊ง่ายคือเรื่องหยังส่วนมาก
อันที่ได้ง่าย ก็เงินนี่ล่ะค่ะแต่ว่ามันยังหมายถึง มันขึ้นอยู่กับความศรัทธาเนี่ยค่ะผู้ข้า
อืม
อืม
เจ้าได้ข้าเจ้าสิรู้ด้วยตัวของข้าเจ้าเองว่า ศรัทธาเท่านั้นคันผู้สิพ่อกำกานี่
อืม
อย่าถือให้มันเสียเงินค่ะบ่ต้องซื้อมันบ่ได้ดอก
อื ม กับผู้มาขอการงานนี่ได้บ่คะ
ขอการงานนี่ได้โลดค่ะมาขอจังได๋ก็ได้อันขอการของานแม่น
อันนี้ได้ไว อืมเรื่องอันทั่วไปเนาะเขาเอิ้น
ผู้มาขอสอบ ผู้มาขอการของาน มาขอ10คนข่อยว่ามันเห็นบ่ได้อยู่ผู้เดียว อันของานน่ะ
อืม
ก็น่าสิด้วย
คือ
อัน
ข้างบนนี่หม่องติดพี่คือ
ยังบ่ทันได้หนีจากเรื่องเลขเนาะค่ะเอากลับขึ้นมาเรื่องเลข
เบิกทรัพย์นี่เห็นเป็น174แม่นบ่ข้างบนนี่
แม่
741
นเบิกทรัพย์เห็นเป็นให้แม่ละ 741นั่น
741 นี่เลขเจ็ดนี่
อ๋อเจ
ล่ะ
ข้อยเห็นทั้งพี่เด้
ตู่เพิ่นเห็นอยู่เจตู่เพิ่นเห็นอยู่ข้างบนพี่
741 เลยนี่
เออ เอานั่นเออ
174แต่ว่าหม่องกลางๆนี่เป็น59 ซ้ำนี่
เออนั่นเอาเห็นไปเห็นมาเห็นเป็นตัวเดียวกันแล้ว
เห็นซ้ำนี่
เริ่มเข้าห้อง
บ้านนี้เอา
เออ
กันแล้ว
เริ่มเข้าห้องหากันแต่ว่าคนละทิศ
คนละทิศ
<laughs> แต่ก็ตัวเดียวกันนะเจ๊เนาะ
แต่ก็ตัวเดียวกันค่ะ
อยู่หม่องตีนผมเลยหม่องนี้ 174
อืม
ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ๊ตุ๊กร้านกาแฟนะครับ FC ครับผมแคปหน้าจอไว้นะฮะโค้งสุดท้ายนะครับผมเลขหน้าผากแล้วก็เลขปาฏิหาริย์นะฮะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ